นางมณโฑผู้แสนเศร้าใครเล่าจะเข้าใจ มีลูกก็เป็นภัยแก่ผัวแถมตัวถูกลิงหลอกจับทำเมีย ภาพ นางมณโฑกับทศกัณฐ์ จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ ภายในพระระเบียงคดวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อพูดถึงวรรณคดีไทยเรามักจะนึกถึงรามเกียรติ์และเมื่อเรานึกถึงรามเกียรติ์เราก็มักจะนึกถึงตัวละครอย่างพระราม พระลักษมณ์ทศกัณฐ์นางสีดาหนุมานและเหล่าทหารวานรทั้งหลายผุดพรายขึ้นมา แต่ใครเล่าจะนึกถึงตัวละครหญิงที่สำคัญอย่างนางมณโฑ มีใครบ้างเล่าจะนึกถึงชะตากรรมของนางมณโฑในฐานะหญิงผู้ชอกช้ำและตรอมตรมตลอดชีวิตของนาง ในเรื่องรามเกียรติ์ บทความ ตัวข้าชื่อว่ามณโฑภิญโญยศยอดสงสาร วิพากษ์ชีวิตนางมณโฑที่ถูกลิขิตโดยผู้ใด ของนิพัทธ์ แย้มเดช ได้เขียนเล่าชีวิตมหากาพย์แห่งความโศกเศร้าในชีวิตของนางมณโฑไว้ได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งจะขอตัดตอนและเรียบเรียงใหม่บางส่วนดังนี้ นางมณโฑเป็นตัวละครหญิงในเรื่องรามเกียรติ์อีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อเรื่องมาก บทบาทของนางเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ นางเป็นทั้งข้าผู้รับใช้เป็นเมียเป็นแม่และเป็นพระแม่เมืองชีวิตของนางคลุกเคล้าทั้งอารมณ์สุข ทุกข์ปวดร้าวแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลานางมณโฑมีภูมิหลังมาจากชาติกำเนิดเป็นนางกบแล้วเปลี่ยนแปลงพัฒนาสถานภาพเป็นสตรีผู้มีคุณสมบัติที่ดีเลิศ จนกระทั่งเป็นใหญ่เหนือสตรีทั้งหลาย เมื่อนางเป็นอัครมเหสีของทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกา อกเอ๋ยเสียชาติเป็นสตรีจะมีคู่ครองถึงสองชาย เมื่อทศกัณฐ์ได้ความดีความชอบจากการช่วยทำให้เขาไกรลาศกลับมาตั้งตรงอีกครั้งจึงได้ทูลขอพระแม่อุมาเป็นบำเหน็จในความดีความชอบครั้งนี้ แต่ความทะลึ่งของทศกัณฐ์ก็ได้ทำให้ตัวเขาและเหล่าเทพเจ้าเทวดาทั้งหลายเดือดร้อนไปตามๆกันจนกระทั่งพระนารายณ์ต้องออกอุบายให้ทศกัณฐ์นำพระแม่อุมาไปคืนและเปลี่ยนเป็นสาวงามคนอื่นแทน สุดท้ายก็ได้นางมณโฑมาแทนพระแม่อุมา ภาพ พาลีชิงนางมณโฑจากทศกัณฐ์ ระหว่างที่ทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑกลับกรุงลงกา พาลีซึ่งเป็นลิงที่ครองเมืองขีดขินเห็นทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑเหาะข้ามเมืองของตนก็เกิดความไม่พอใจและตรงเข้าทำร้ายทศกัณฐ์ พาลีได้พรศักดิ์สิทธิ์ว่าหากสู้รบกับผู้ใดก็ให้พละกำลังของคู่ต่อสู้มาเป็นกำลังของตนเอง หลังจากสู้รบชัยชนะก็ตกเป็นของพาลี เมื่อนั้นเองพาลีก็เกิดพึงพอใจในความงามของนางมณโฑจึงได้ชิงนางมณโฑไว้เป็นเมียของตน ณ เมืองขีดขิน นางมณโฑจึงกลายเป็นเหมือนของกลาง เป็นวัตถุที่ถูกลากไปมาแม้กระนั้นก็ตามชีวิตของนางมณโฑก็อยู่ดีมีสุขณเมืองขีดขินแต่เมื่อทศกัณฐ์ขอให้พาลีคืนนางมณโฑ พาลีก็จำยอมคืนให้แต่โดยดีด้วยการร้องขอของฤาษีอังคตพระอาจารย์พาลี สุดท้ายนางมณโฑก็กลับคืนอ้อมอกของผัวคนแรกอย่างทศกัณฐ์ นางมณโฑได้รำพึงรำพันอย่างน่าสงสารเอาไว้ว่า อกเอ๋ยเสียชาติเป็นสตรีจะมีคู่ครองถึงสองชาย มีลูกก็เป็นภัยแก่ผัว ก่อนที่จะกลับมาอยู่กับทศกัณฐ์นางมณโฑได้ตั้งท้องกับพาลีแต่เมื่อต้องกลับไปอยู่กับทศกัณฐ์ฤาษีอังคตก็ได้เอาลูกในท้องนางมณโฑไปใส่ไว้ในท้องแพะ ต่อมาลูกของนางมณโฑกับพาลีนั้นก็คือ องคตผู้เป็นหนึ่งในทหารเอกของพระรามคู่ต่อสู้คนสำคัญของทศกัณฐ์ เมื่ออยู่กินกับทศกัณฐ์นางมณโฑก็ตั้งท้อง3 ครั้ง ครั้งแรกได้ลูกชายชื่อรณพักษ์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า อินทรชิต ผู้ที่ต่อมาเป็นทหารเอกคนสำคัญของทศกัณฐ์และทำศึกกับฝ่ายพระราม ความเก่งกาจในการรบของอินทรชิตได้สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายพระรามอยู่หลายหนแต่สุดท้ายก็ต้องตายด้วยน้ำมือของพระลักษณ์ ลูกคนที่สองของนางมณโฑกับทศกัณฐ์เป็นลูกสาว และถือเป็นตัวละครที่เป็นปมสำคัญของเรื่องรามเกียรติ์คือนางสีดา เพราะเมื่อนางสีดาเกิดมาแล้วก็ร้องว่า ผลาญราบ สามครั้งพิเภกได้ทำนายดวงชะตาไว้ว่านางสีดานี้ในภายภาคหน้าจะเป็นกาลกินี สร้างความอัปยศแก่ทศกัณฐ์และความก็เป็นดังนั้นเพราะด้วยความหน้ามืดตามัวของทศกัณฐ์ที่จะเอานางสีดาเป็นเมียทศกัณฐ์จึงต้องพบกับจุดจบอย่างน่าเวทนา ลูกคนที่สามชื่อไพนาสุริยวงศ์หรือทศพิน ซึ่งก็สร้างความร้าวฉานให้กับนางกับพิเภกแถมยังก่อเรื่องก่อราวสร้างสงครามไม่จบไม่สิ้นจนสุดท้ายก็ต้องถูกประหารชีวิต ดังนั้นจึงเห็นได้ว่านางมณโฑนั้นเมื่อมีลูก ถ้าลูกไม่ตายก็เป็นภัยแก่ผัว ช่างน่าเวทนานัก ถูกลิงหลอกจับทำเมีย ในการรบกับพระรามนั้นในช่วงท้ายๆทศกัณฐ์เป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำทำท่าจะแพ้อยู่หลายหน นางมณโฑเองก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยผัวรบด้วยเช่นกัน ดังในตอนที่นางมณโฑพยายามจะตั้งพิธีหุงน้ำทิพย์ที่ตนได้เรียนมาจากพระแม่อุมาเพื่อช่วยผัวในการรบ แต่ในพิธีหุงน้ำทิพย์นี้มีข้อแม้ที่สำคัญอยู่ประการหนึ่งว่าจะต้องงดเว้นการร่วมรักกัน นางมณโฑจึงขอให้ทศกัณฐ์อดทนรอจนพิธีเสร็จ ฝ่ายพระรามเมื่อรู้ว่านางมณโฑกำลังตั้งพิธีหุงน้ำทิพย์ หนุมานทหารเอกของพระรามก็ได้คิดอุบายเพื่อทำลายพิธีนี้เสียด้วยการปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์หลอกนางมณโฑว่าชนะศึกพระรามแล้วกลับมาร่วมรักกับนางมณโฑ ผลก็คือพิธีหุงน้ำทิพย์ถูกทำลายเพราะละเมิดเงื่อนไขที่ว่าด้วยการร่วมรัก น้ำทิพย์ก็ไม่ได้แถมยังต้องเสียตัวให้กับลิงอีก ช่างน่าเวทนาแท้ๆ ชีวิตแสนเศร้าที่เลือกไม่ได้ ชีวิตของนางมณโฑนั้นอยู่ในสภาวะที่เลือกอะไรไม่ได้สักอย่าง จะมีผัวก็เลือกไม่ได้มีผัวสี่ตายไปสองและผัวทั้งหมดนั้นก็ต้องเป็นเมียเขาอย่างจำยอม ราวกับถูกข่มขืนก็ไม่ปาน มีลูกลูกก็ต้องตายเพราะความหน้ามืดของพ่อ หรือไม่ลูกก็เป็นภัยกับตัวพ่อจนถึงแก่ชีวิต ตอนจบยังต้องตกเป็นของน้องผัวอย่างพิเภก และเรื่องราวของนางมณโฑก็ไม่ปรากฏอีกเลย ในจุดนี้จึงเป็นความโหดร้ายของตัวเรื่องรามเกียรติ์ที่มีต่อนางมณโฑ คือทำให้นางมณโฑไม่เคยมีปากมีเสียงใดๆ และยังทำให้นางมณโฑหายไปอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอีกด้วย ภาพ การที่นางมณโฑมีหลายผัวทั้งยักษ์ทั้งลิงวุ่นไปหมดไม่ใช่ว่าตั้งใจมีแต่เพราะความจำเป็น